กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่องของ Benzzz สุทธิชัยอยู่นะครับ พี่น้องเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่าเวลาไก่เนี่ยเขาวางไข่เนี่ยวันละฟองนะครับ วางสักสิบสาม สิบสี่ฟองนะครับ บางรอบนะครับ สงสัยหรือเปล่าวางไข่แบบนี้แต่เวลาฟักไข่เนี่ย เขาจะไม่ฟักทีละตัวนะครับ ทำไมเขาฟักออกมาพร้อมๆกันนะครับ นี่เป็นความสงสัยของผมอย่างยิ่งนะครับเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็ สงสัยเหมือนผมแน่นอนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไป ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมการวางไข่ของไก่กันนะครับ ครับพี่น้องครับ มาไขข้อสงสัยไปด้วยกันเลยนะครับ ผมจะเกริ่นสักเล็กน้อยนะครับ ไก่สาวที่ท่าน พี่น้องเห็นนี่ก็คือเขาตกลูกออกมาวันนี้นะครับ พฤติกรรมการที่จะตกลูกออกมานะครับไก่สาว ต้องมีอายุราวสิบสองสัปดาห์นะครับ โดยปกติสัตว์ปีกก็จะมีท่อนำไข่ที่สมบูรณ์เพียงด้านเดียวคือด้านซ้าย ท่อนำไข่ด้านขวาก็จะเป็นไข่ฟอ จะมีรูปร่าง เป็นพวงไข่สีแดงขนาดเล็กมากมายนะครับถ้าพี่น้องท่านใดเคยเห็นก็คือ อที่เรา เวลาเราชำแหละไก่สาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเป็น เราก็จะเห็นโดยโดยทันทีนะครับว่า อวัยวะภายในของเขาก็จะมีพวงไข่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ไข่เหล่านั้นล่ะครับ ถ้า อุดมสมบูรณ์แล้วก็จะขยาย ขนาดนะครับให้เท่าไข่แดงธรรมดานะครับ ที่เรา เห็นปกตินะครับ หลังจากนั้นไข่ก็จะหลุดจากเยื่อหุ้มนะครับไหลลงท่อนำไข่ แม่ไก่ก็จะใช้ระยะเวลาตั้งแต่ไข่ตก จากรังจนออกไข่ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ โดยจะออกไข่ติดกัน สี่ถึงห้า วันหรือว่านานกว่านั้นนะครับ แล้วก็จะหยุดหนึ่งวันจากนั้นก็จะออกไข่ต่อ นะครับ จนได้ไข่หมดชุดแต่ละชุดก็จะมี จำนวนไม่เท่ากันนะครับเราจะเห็นว่าบางชุดก็สิบฟองขึ้นไปบางชุดก็น้อยกว่าสิบฟองนะครับขึ้นอยู่กับอายุและสายพันธุ์นะครับของไก่เหล่านั้นด้วยนะครับ แล้วระยะเวลาล่ะนะครับ ระยะเวลาที่ลูกไก่ออกมา ถ้าแม่ไก่ออกไข่ฟองแรกในวันที่หนึ่งอ่ะ ฟองที่สิบเนี่ยก็จะออกมาอีกทีวันที่สิบใช่ไหมครับพี่น้องครับ แล้วลูกไก่ออกจากไข่พร้อมกันได้อย่างไร โดยปกตินะครับการเจริญของ ลูกไก่ ในฟองไข่นั้นก็จะขึ้นอยู่กับความร้อนภายนอก เพื่อพัฒนาลูกไก่เจริญเป็นตัวในฟองไข่นะครับ ถ้าไม่ได้รับความร้อนเพียงพอในการเจริญเติบโต จะยังไม่เริ่มขึ้นนะครับในระยะแรก แม่ไก่จะออกไข่โดยไม่มีพฤติกรรมการฟักไข่นะครับ นั่นก็หมายถึงว่า ไก่เขาจะออกทิ้ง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 ไว้นะครับ ทิ้งไว้ไม่ได้ฟักไม่ได้มีความร้อนที่มา ทำให้เกิดการฟักตัวพี่น้องครับ อ่านี่ก็คือเป็น เหตุผลหนึ่งนะครับ และเมื่อแม่ไก่เนี่ยออกไข่ จนครบแล้วนะครับ จากนั้นเขาก็จะเริ่มนะครับ เริ่มให้ความร้อนกับฟองไข่นะครับซึ่งเป็นพฤติกรรมนี้จะส่งผล จากฮอร์โมนนะครับ โปรแลคตินนะครับที่ทำให้แม่ไก่เนี่ยหยุดออกไข่ อ่า ฮอร์โมนโปรแลคตินนี้นะครับที่ทำให้แม่ไก่เนี่ยหยุดออกไข่ ก็จะส่งผลนะครับ ทำให้พฤติกรรมการฟักไข่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะไปสนใจในการฟักไข่ นะครับ แน่นอนครับจากนี้ไข่ก็จะฟักเป็นตัวนะครับ มีความร้อนมีอุณหภูมิที่ได้จาก แม่ไก่นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะฟักตัวออกมาเป็นตัวเป็นตัวภายใน สองถึงสาม วันเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ นะครับแม่ไก่จะได้ยินเสียงนะครับติ๊ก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 ในในไข่นะครับเขาก็จะเทาะออกมาโดยสัญชาตญาณของเขานะครับ หลังจากนั้นพฤติกรรมนี้ก็จะหมดไปนะครับพฤติกรรมการเลี้ยงลูก ก็จะเข้ามาแทนครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ก็คือการใช้ระยะเวลา ร่วมๆยี่สิบเอ็ดวันนะครับพี่น้องครับระยะเวลาฟักไข่นะ อ่าหลังจากที่ออกไข่ครบชุดแล้วนะครับ จะใช้เวลาสักยี่สิบเอ็ดวันในการฟักตัวออกมาเป็นตัวแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ นี่ นี่ก็คือความไขข้อข้องใจได้แล้วนะครับว่า ทำไม ไก่ ออกลูกไข่ไม่พร้อมกันแต่ทำไมออกลูกมาพร้อมกันนี่ก็คือพฤติกรรมการ ฟักไข่และก็การให้ความร้อนของแม่ไก่นั่นเองครับพี่น้องครับ ชอบคลิปนี้ กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เติมกำลังใจให้กันต่อไปครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ